เมื่อกี้เลขไม่ครบลูกมาจับใหม่แมวแมวมา มา มาเร็ว จะเอาไหมขนมอ่ะเดี๋ยวจะซื้อขนมให้กิน มา น้องเมียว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 ดูทำเด็ตื้อซะงั้นแหละ มา <laughs> มา เวรแหละ น้องบอกไม่เอาไม่สน ไม่สน ตัดนี่จับให้มาอีกทีลูกนี่ นี่นี่ นี่ นี่อ่ะ อ่ะอ่ะจับให้มาใหม่ เลือกออกมาลูกมา เร็วดิอ่ะจับหน่อย จับออกมา จับออกมาหยิบออก หยิบออกมาไม่ได้ให้กัดขันนะ อ่ะอุ้ยไม่เอาไม่เอา อ่ะ หยิบออกมาเขี่ยออกมาลูกเขี่ยออกมา เร็วดิไม่ได้ให้จับขันนะ
ขอบน้ำใจสำหรับ ความห่วงใย
เร็ว
สายสิญจน์เส้นนี้ ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ข้าไม่รู้ แต่มีเจ้า เป็นขวัญและกำลังใจของข้า
หยิบออกมาเลย
ข้าก็แคล้วคลาดจากทุกสิ่งแล้วล่ะ
หยิบออกมา หยิบออกมา เขี่ยออกมาลูกเขี่ยออกมาใบหนึ่งเอาใบเดียวอย่าเอาเยอะนะ
เชื่อเจ้าได้ไหมเนี่ย
ไหนออกยัง วุ๊บอุ้ย ไหนไหนเลขอะไรอะเลขอะไรมาขอ
เป็นไปไม่ได้
ขอดูมา ขอดูหน่อยนะเลขอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมแกะไม่ออกเออแกะแล้วแวบอุ้ยอะไรอะเลขสอง ใช่ป่ะนี่ไงเลขสองโอเคเอาใหม่เอาใหม่ม้วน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  อ้าวใส่ไว้หนูจับออกมาอีก อ้าวจับออกมา เอาอีกใบฮึบเฮ้ย ลุ้นลุ้นมาขอ ขอ
พิสูจน์ไม่ได้ว่าไอ้ชาญเป็นจระเข้เขี้ยวเพชร
มา
ข้าจะไม่จากเมืองพิจิตร
ปึ๊บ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 
และจะไม่มาทำให้เจ้าลำคาญใจ
อุ้ยไหนอุ้ยแกะไม่ออกอ่ะ
แต่ถ้าข้าพิสูจน์ได้ว่าไอ้ชาญเป็นจระเข้เขี้ยวเพชรจริง
เฮ้ย นี่เลขอะไรอ่ะ น้องเดี๋ยวก่อน นี่มาอีกแล้วสี่
ถ้าข้าไม่รับรู้ผ่านเข้ามา
น้องอย่าพึ่งเดี๋ยวเอานี้
วาดา
อ่ะ
ก็คงพลาดท่าเสียทีของเจ้า
เอามาอีกใบหนึ่ง มาอีกใบหนึ่งลูกอ่ะ หยิบมา ฮึบนี่จับได้สวยเอามาขอขอขอดิเปิดดิเปิดดิเปิด มา ขอ ปึ๊บเลขอะไรอ่ะเฮ้ยเจ็ด เจ็ดเปล่าเดี๋ยวดูก่อนน้องให้ดูก่อนสิ เลขอะไรเลขเจ็ดนะเนี่ยเห็นไหมเลขเจ็ดโอเคเปล่า โอเคเปล่าโอเคเปล่า
ก็เอาสิ ข้ามีลูกแก้ววิเศษอยู่กับตัว อาคมหน้าไหนก็ทำอะไรข้าไม่ได้